บ่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
เนี่ยสาธิตบ่
เอาแล้วมันข้าว ทีแรกเอาขึ้นมาพี่แล่นห้องพี่เดี๋ยวตันห้องข้างนอกก็ได้
เอา เสาแรกนี่
ว่าแต่มันมาแบบนี้
เอาเสาแรกครับเสาแรกเสาสุดก็เสาหรือเสากลางแบกเอาก็ได้
ว้าย
ก็สิไปแบกเสาอื่นอยู่บ่ต้องดัน
เราเห็นนำเด้ นี่เด้ล้อก็มีอยู่นี่เด้ ไม่ว่ามันง่ายแต่นะเดี๋ยวนี้
ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะมาอาจารย์จะให้ต่อยตัดเล็กอยู่บ่
เห็นแล้ววิธีการ
เอาขวดน้ำมาในแร่ในตีนนะ เดี๋ยวเหยียบแตก
อย่าเท้าตัดของตัวก่อนมันเชื่อม ตัวเชื่อมแล้วก็ตัดอันนั้นไว้เลย
เป็นคนนี้เขายังยกเลย
กินข้าวลูกลาบปลา ลาบปลาคือเก่า เพิ่นไปตึกได้โตนึงมื้อเช้านี่นี่
ฮัลโหล อยู่กับเพื่อนนั่งอยู่บ่
ปลาใน
เขาตัดไม้
ที่อยู่โต๊ะทั้งที
บอกไม่ได้มาตัดได้ใช่ไหม ตัวเช้าใช่เลยนะ โอ้การค้าตัดไม้อยู่ที่ไหน เออ เออว่าใช่จะโทษไม่ตัวเช้าใช่ไหมใช่ไหม โอ้คือออกแล้วเหรอ เออ ว่าคือตั้งเสาอยู่เนาะ ตัวป่าบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือไปหามอไซค์ใกล้แถวะ หวัดเสียว
เอาไปทอดก่อน
ก็เอาก็เวไป เออ
เย็นเย็น
บอลบ่พลิกให้เลย โอ้วิธีเอาของใหญ่ไปลงหลุมเอ้ยเอ้ยตื่นเบิดโอ้ย <laughs> นึกว่าหมาสิกุมกัดสนอก <laughs>
ยามึงหลอนเข้าใจอยู่ยามึงหลอน
ร้อนมามาสิ
เอา อะไร ไม่ตาใด
แย่มาแย่มาอันนี้เพิ่นมาปักบาดนี้ <laughs> ลวดเพิ่นมาปักแขนบาดนี้คือว่าแขวหมาบาดนี้
ไม่ร้อนนะยาร้อนนะคือกัน รู้เขาอยากเขาว่าที่ผมร้อนมากเลย หาหมอยังก่อน ไม่ได้เวทอยู่ไหนอยู่นี่
เดี๋ยวเราไถบากก็ได้ดำเลยเนาะ
อ่ะมานอนบ่
ว่าบากมาดำได้เอาไถบาก
ได้แล้วเอาแล้ว
มันเรียบดีเลย
อยากได้ไปตอนที่ลูกใจกัน
เอ้ย
บอกพี่แหละ
ว่าจะดันดินตรงกลางอยู่
บอกลูกพี่กระดังเป็นนี่กันได้จัง
แม่นว่าโอ้ยยังบ่รอด
เออ ได้คนรอดลูกพี่กระดังคือกัน
มาคนไทยเก็บนี่ล่ะ
แก๊สว่ะ แก๊สแต่ได้บ่เห็นบอกควันไฟเดี๋ยวนี้วาดตัวอยู่
โอ้ได้บ่
เพิ่นบัดได้สามขั้นไปแล้วน่ะหนึ่งสองสามแหละ สามเสาแล้วฮะ
ตัวยังเฮ็ดสิย้อนบาดนี้ชุ่มได
ไม่เชื่อ ไม่
เสียเอาไม้เครื่องเทิงมาเฮ็ดใส่ยัว
จากไหนมันก็ได้ต่อได้เสริมมานะ ถ้าที่มันเสริมได้ข้าง เสริมลำบากแล้วออกมามันยาว
อันเสาใดตัวนี้เสาใดสุดท้ายบ่ หรือกลาง โอ้ วิธีเอาเสาไปหลุมนี่ ดวกมาก ดันไปดันไป
เอาที่ดุมเลย
เอาเงาใส่หลุม สุกเวใส่หลุมเลย นั่นน่ะ
โอ้ ผมพูดทางเห็นไหมวะโอ้โห
ล่มดีไปเฮือนปูแลนี่ป้า เถอะ
พี่หอมไผ่จะพวกกัน ผมก็ติดพี่หอมไผ่พี่
นี่มาดึงมานี่มองกกข้าวดิปะติ
ตาครับ
ตกหลุมบ่
โอ้ยต้องยังลุกหัวเขา
หลุมหัว
ไปลงหลุมเขา
ไปแล่นอยู่ขี้ดินเจ้าของพุ่นเดินพุ่น ไปแล่นหมองสิปลุกบ้านเฮาพุ่นลูก